โอ้ทำบ้านได้แล้วทำนั่นกันนะก็เลย
มันน่าจะเป๊ะนะกว่าจริงนะ ไม่เป๊ะไม่เป๊ะ เพราะว่า
เมื่อก่อนมันน้ำท่วมด้วยเหรอตรงนี้
ท่วมเดี๋ยวนี้
แต่ตอนนี้ป้าไปอยู่ไหน
ที่มันผักกู
ประชาชนนะครับ ครับ วันนี้พลังพลเมือง นักเรียนพลเมืองสถาบันพระปกเกล้ารุ่น1รุ่น2รุ่น3นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันทำฝันให้ป้าเป็นจริงให้มีบ้านอยู่ มีที่อยู่อาศัยนะครับ ได้หลบแดดหลบฝนนะครับ ป้ารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ
ครับ ดีใจนะครับ ทุกก็ให้กำลังใจนะครับ หลังจากนี้เราจะไม่ทอดทิ้งกันนะครับเพราะเราคือสังคมไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ขอบคุณนะครับ เจ้าของที่ดินนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ป้าก็เดี๋ยวพวกเราก็เอาของนี้ไปไว้ในบ้านหลังนู้นนะคะ บ้านป้านะคะ
อันนี้
บอกเขาเนี่ยแกเดี๋ยว โอ้ยแม่งเลยทวนเลยลูกค้าท่าน
น้องแต่อะไรใช่ที่นู้น พูดได้ไหม พูดได้ไหม
นี่ที่จริงมีรถไปส่งแกบ้านแกแล้วคันนะ